สวัสดีคุณ เอฟ ซี ช่องป้าออนพี่สาวลุงพลนะคะ ป้าออนก็ได้มาถึงแล้วนะคะ นี่นะคะกล่องข้าวป้าออน ก็ได้น้ำนะคะ มาฝากหลายๆคนด้วยนะคะ น้ำ น้ำเปล่านะคะ น้ำเปล่า ตามสั่ง
แม่ค้ามาจากไหน
สวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีทุกคนค่ะสวัสดีทุกคนค่ะค่ะ
อ้าว ผมนึกว่าแม่ค้าที่ไหนพากันนั่งเฉยเลย
กล่องข้าวคุณย่าพานะคะสามหุ้น
สาม
ใช่ค่ะ
สวัสดีค่ะป้าออน
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้
อะไร
วันนี้ตะลึง
อะไรหอบป้า
อะไรทำไม
เลยนะคะ
ออนมา
ที่ไหนอย่างไร
หลายราคานะคะ
หลายราคาเลย
งงแล้ว
วันนี้ป้าออน
<laughs> ตามสั่งค่ะ มาตามสั่งนะคะ ลุงจิม
ความงงแล้วครับ
มาตามสั่ง
เกิดความงง
ของย่าพานะคะ
ป้าป้าออนต้อง
เอา
present ให้ เอฟ ซีชมแล้ว
ค่ะ
เอ้ยร้อนได้ล่ะ
ล่ะ
ป้าออนมันไม่มีพิเศษที่หนูอยากได้เลยเนี่ย
ก็ ไงคะ
พิเศษของหนูก็คือ
สั่ง สั่งป้าได้นะคะ เดี๋ยวป้า
ถุงทองจอมซ่าอย่าง
จัดให้นะคะ
อ๋อมีชื่อใช่ไหม
เงี้ย
ฮะ
อ๋อมันมีชื่อ
พิเศษของหนูคือถุงทองจอมซ่าอย่างเงี้ยมีชื่อด้วย
อ๋อโอเค โอเคค่ะ เขียนชื่อมาเลย เดี๋ยวป้าออนจัดให้นะคะ
ค่ะ
ป้าออนขอเบอร์โทรหน่อย
ค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะ
บอกเลยครับ
เดี๋ยวน้องมนต์เขียนชื่อให้นะคะป้าออน
บอกเลยใช่ไหมคะ
ครับ
เบอร์โทรของหนูนี่เหรอ
อ่า
น้องมนต์จะให้
ศูนย์
ย่าพานะคะทำกระติบข้าวพิเศษ
ศูนย์เก้าแปด
เป็นชื่อ
แปดหกสองหกสี่ศูนย์เก้าค่ะ
โอเค
ค่ะ
เอาเอาอีกทีหนึ่งเข้ามาใกล้ๆเข้ามาใกล้ๆ
ลายนี้น่ารักปอน
มาบอกเบอร์ใกล้ๆ
ปอน
ค่ะ
ลายนี้น่ารักมากเลย
อ่ะแบบ
ค่ะค่ะ
เบอร์โทร
ศูนย์เก้าแปด แปดหกสอง หกสี่ศูนย์เก้าค่ะ
อ่า เอฟ ซี
ศูนย์เก้าแปด
ชัดเจนนะ
ค่ะ
แปดหกสองหกสี่ศูนย์เก้าเบอร์โทร
เบอร์โทรป้าออนนะคะ
ครับผมอีกรอบหนึ่งครับ
ป้าออนนะคะ
ค่ะ
ซื้อ
แคมเข้า
ป้าออนครับ
ได้นะ
มานะครับ
ค่ะ
ไม่ทัน
ข้าว
ก็ลายนี้สวยป้าออนเนี่ยเป็นชื่อ
ศูนย์เก้าแปด
ทองจอมซ่า
ไม่อยากจะเชื่อเลยว่า
แปดหก
นะคะลายนี้
ป้าออน
สองหก
สวยงามนะคะ
ทำได้ขนาด
สี่ศูนย์เก้าค่ะ
แล้วชอบสีชมพ
ครับผม
เลยอ่ะ
ูนะคะ
ขอบคุณป้าออนนะถูกสุดราคาเท่าไหร่ป้าออน
ค่ะค่ะค่ะ ถูกสุดนะคะ
เริ่มต้น
หนึ่งร้อยบาทนะคะ ถูกสุดในนี้นะคะ
เริ่มต้นที่หนึ่งร้อยบาทนะครับ
ก็สั่งซื้อนะครับเอฟ ซี ครับ
ค่ะ เริ่มต้นที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ
สนับสนุนกันนะคร
ที่สามารถสั
บ
น้องจะ
นับสนุนได้นะครับ
ให้ย่าพาทำให้นะคะถุงทองจอมซ่านะคะลายนี้สีนี้นะคะสวยมากเลยนะคะ
ค่ะค่ะ ค่ะเดี๋ยวจัดให้นะคะ
ค่ะ
เขียนชื่อมาเลย เดี๋ยวป้าออนจัดให้
จ้าเดี๋ยวส่งรายชื่อให้ป้าออน
จ้า จ้าเนี่ยได้น้ำมาให้แพ็คหนึ่งน้ำน้ำมา
โอ
น้ำมา
ฝากแพ็ค
ย
ด้วย
หนึ่ง
สาธุค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณป้าออนมากเลย
ป้าออนซื้อมาสองแพ็คป้าออนใส่กระติกไว้ กินได้เลยนะคะในกระติกนั่นน่ะ
น้องมนกำลังจะตำ
น้ำ
ค่ะ
ส้มตำให้ป้าออนกินด้วย
นะครับ
ค่ะ
กันเด้อ
เดี๋ยวเอาไปแช่ไว้เนาะ
ค่ะค่ะ
จะตำส้มตำก่อนนะ
ค่ะ ป้าออนซื้อมาสองแพ็คในกระติกนะ แกะใส่น้ำแข็งเรียบร้อยแล้วในกระติก
แต่ไม่เท่าไรแต่ว่ามันบวมมันคือแต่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 อันนี้ไม่บวม
นะเพิ่งเก็บอืม ไม่ไม่ไม่อ้วนจัง ไม่บวมว่าเก็บเมื่อเช้า
อันนี้เขาเรียกถั่วเนื้อ
อันอันนี้เก็บมาเมื่อเช้าใช่ไหมคะเนี่ยโอ้ยยังใหม่ๆเลยเนี่ย
ใช่ เมื่อเช้านี้ เมื่อเช้านี้เลยตอนเช้าเช้าเลยแล้วก็
เออที่จริงทำ
เราเอามา ไอ้มันตากแดดมา
ถั่วเนื้อ
<laughs> แตงก็เหมือนกันก็เก็บมาใหม่ๆเหมือนกัน
สวยๆเลย
จ้ะ
ตำ ตำรส
จ้ะ
รสเผ็ดๆหน่อย
ตัวนี้จะปักสั้น
ผมมีแม่ครัว
เอ๋
เซฟใหญ่อยู่แล้ว
สองมัดนะคะ
ง่ายเกินจริงๆอืม
ป้าออนซื้อถั่วนะคะ จะเอาไปวัดเนาะพรุ่งนี้
จ้ะ
เอามาแช่ตู้ไว้ก่อนแช่เย็นไว้ก่อน
เออ
พรุ่งนี้ก็จะให้ย่าพานะคะ เอาไปวัด สวยมากเลยถั่ว ถั่วฝักยาว
แม่มา
นะคะ
ใส่ถุงนี่เลยเนาะ
ค่ะค่ะ
แต่นะคะ
เอาไปลงวัดได้บุญนำกัน
จ้ะสาธุ
มัดละยี่มัดละสิบบาท
จ้ะพันละสิบบาท
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
นะคะ
ได้บุญด้วยกันนะคะ
จ้ะ มาทุกครั้งมันก็ซอยทุกครั้งเลยตรงนี้
ค่ะ
จังไดค่ะเอาลูกไปเลี้ยงเด้อพี่สาวเขาบ่เลี้ยงให้
มาถึงก็มาเจอคุณป้านะคะ คุณป้าท่านนี้นะคะ
อ่าสวัสดีค่ะ
คุณ เอฟ ซี คงจะจำได้นะคะ คุณป้าบัว
แกงขี้ตมมาเลย
รู้สึกว่า อันหุ่นสวยเนาะป้าเนาะมางวดนี้เนาะ
อ่าบ่ค่อยได้เฮ็ดหยังหลายเฮ็ดอยู่แต่ว่ามันบ่ได้หักโหมคือแต่เก่าอะนะจ๊ะ
ค่ะ
แล้วก็สบายใจขึ้นแน่นะ
ค่ะ
ก็เลยบ่ได้เครียดหยัง
ค่ะ
ค่ะก็เลยแบบกินได้แน่น้ำหนักตอนนี้ก็ขึ้นสี่สิบเจ็ดสี่สิบแปดแล้ว
บ่ค่ะ
ค่ะมันก็เลยดูอ้วนขึ้นหน่อย
คือว่าเนาะโนโนแล้วว่าแม่นป้า รักษาหุ่นขนาดเลยเดี๋ยวนี้
กินข้าวก็กินอยู่แต่มันบ่อ้วนน่ะ
บ่ค่ะ
ก็พอดี
มาได้จักมื้อแล้วค่ะเนี่ย
ประมาณสามมื้อสี่มื้อนี่จ้ะ เดินทางมาก็สองมื้อแล้วเนาะประมาณสี่แล้วล่ะกว่าจะมาฮอดนี่ก็เกือบสองมื้อแล้วเนาะมื้อหนึ่งก็คืนหนึ่งอะค่ะมาฮอด
ค่ะ คิดว่าเป็นตาอยู่อยู่บ่คะนี่
เป็นตาอยู่อยู่ ก็อยากช่วยลุงเนาะมาช่วยลุงช่วยป้านะจ๊ะแล้วก็จะมาช่วย
จ้ะ จ้ะ
ลุงสาอ่าป้าสาลุงไอ้เสือลุงเสือว่าง่าย
ค่ะ
แต่อ้ายอ้าย
ค่ะ
ค่ะ ก็เลยอยากมาช่วยงานเพิ่นหยังเพิ่นแล้วก็คิดฮอดอยู่จ้ะ
จ้ะ
ตอนที่บ่ได้มาคือมีปัญหาหลายอย่างเนาะ
ค่ะ
ค่ะมาก็เลยบ่ได้มา
ค่ะ ค่ะ
บวกกับแฟนก็ป่วยเป็นมะเร็งนำนะคะ
แฟน อั่น แฟนป้านี่บ่ค่ะอ๋อ
จ้ะป่วยเป็นโรคมะเร็งอ่าก็
เดี๋ยวนี้เป็นจั่งใดแหน่ไคแหน่แล้วบ่คะ
รักษาตัวประมาณสี่ห้าเดือนแล้ว ตอนนี้ไคแน่แล้วจ้ะ
อ๋อ จ้ะ
แต่ก็ถือว่าดีค่ะเนาะมะเร็งเนาะค่ะก็รักษาไปเรื่อยๆนะ
จ้ะ จ้ะ
ค่ะก็เลยเฮ็ดงานผู้เดียวในไร่ในสวนก็ผู้เดียวนะคะลูกอีกสอง ก็เลยบ่มีเวลาสิมาช่วยลุง
ใหญ่แล้วบ่รึลูกป้าน่ะ ขออนุญาตถามเด้อป้า
อ่ามมสองคนหนึ่งค่ะ คนใหญ่
อ๋อ
อ่าส่วนคนน้อยนี่ปสี่ค่ะปสี่แล้ว
ค่ะ
ตอนนั้นก็คือว่าผู้เดียวเนาะรับภาระทุกอย่างแฟนก็ป่วยเฮ็ดงานหนัก
ค่ะ ค่ะ
ลูกชายอีกสอง
ค่ะ
ก็เลยบ่ค่อยได้มาช่วยลุงจ้ะช่วงนี้ก็ว่างงานเนาะก็เลยมาช่วยลุง
ค่ะ
ก็แยกกันอยู่กับแฟน
ค่ะ
คือปัญหาคือ บ่เข้าใจกันน่ะนะคือพี่น้องเขาบ่มักทาง
จ้ะ
YouTube เนาะ
จ้ะ
ค่ะก็เลยเขาให้เลิกเฮ็ดแต่ป้าบ่เลิก
จ้ะ
เพราะว่าบ่เลิกสิไปไสก็ไป
จ้ะ
ป้าก็เลยหนีมา
มี มีผู้ติดตามเท่าไรล่ะป้า
สามพันแล้วค่ะ
อ๋อ
เฮ็ดมาแต่โดนแล้วล่ะค่ะ
ฝากเด้อค่ะเด้อคุณ เอฟ ซี
อ่
ฝากช่วยดันดันช่องคุณป้านะคะ ชื่อป้าชื่อช่องอะไรนะ
ป้าบัว Channel ค่ะเปลี่ยนจากป้าบัวกกอกมาเป็นป้าบัว
ป้า
Channel แล้วค่ะ
ค่ะ นี่นะคะเด้อฟังเอาเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องป้าบัว Channel แม่นบ่ค่ะ
ค่ะ ค่ะป้าบัว Channel
ค่ะ ค่ะ
ค่ะขอบคุณ
เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ
ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
เดี๋ยวมาดูกับข้าวตอนกลางวันนะคะ
งอนผู้หนึงอ่ะแม่
อ่า
ฝันมักซับมักทั่วจะซับผ้าคือพุ่น
นี่บ่ตำบักหุ่งตอนเที่ยง
อืมจ้ะ
มีหยังในกับข้าวตอนเที่ยง
ตำมักทั่วตำมักฮุงจ้ะ
อ๋อ
ทอดไข่
อ๋อ อันนี้นะทอดไข่
จ้า
จ้ะกระต้มไข่
ต้มไข่พร้อมได้หมอ
อ๋อ
จ้ะ
เนี่ย
ต้มหาที่กระซุกแล้ว
โอ้เดือดละอูเลยเดือดละอูขนาดตอนนี้
จ้ะ กับข้าวเที่ยงเพิ่นเด้อค่ะเด้อ อันนี้น้ำยาบ่ค่ะ น้ำยาขนมจีนบ่
จ้ะอิหยังผู้ใดเฮ็ดหยังไว้บุญ
พี่พี่รอนหรือเปล่า
อะไรอ่ะ
พี่รอนทำอะไรไหม
ข้าวอาหารถั่วไม่ให้อ๋อกับข้าวเหรอ
อ๋อ
ใช่ใช่
อันนี้ก็เป็น
มันไม่มีกับข้าวที่ร้านเขาไม่มีกระหล่ำปีก็เหี่ยวแล้วที่เอามาแล้วนะ
เป็นกะหล่ำปีนะคะ
ไม่อันนี้อะไรลูกชิ้นคืออะไรเนี่ย
อ๋อหมูไม่มีพี่ก็เลยซื้อลูกชิ้นมาซื้อพริกแกงเข้ามา
อันนี้เหมือนน้ำยาขนมจีนพี่ดอก
พริกแกงเผ็ด
อ๋อ
พี่แกงเผ็ด
อ๋อ
กะเพราอะไรเขาก็ไม่มีโหระพาก็ไม่มีตอนแรกจะใส่กะทิใส่
อ๋อ
ค่ะค่ะ
โหระพาไม่มีก็เลยไปลักกะเพราหน้าบ้านเรามา
กับข้าวตอนกลางวันนะคะ
อืม
เพิ่นนี่ไอ้เพิ่นเฮ็ดแหวกแนวตัวเพราะว่า
ถ้า
อ่า
ไอ้กับข้าวอาหารข้าวเหนียวเพิ่นเฮ็ดอาหารไทย
อันอันนี้อันนี้อันนี้ใช่ป้าออนไหมคะ
อ้าวก็ไม่รู้จะทำอะไรกินนะ
อ๋อสวัสดีค่ะป้าออน
ก็มีข้าวที่มีอะไร
ป้าออน
ไม่รู้จัก
ป้าออนจะมาช่วยลุงช่วยป้าถอนกล้าแหละป้าออนก็เลยได้กล่องข้าวมาด้วยนั่นไงรถป้าออน
ไม่เห็นตัวจริง อ่า โอ
จ้ารถป้าออน
้ ชอบเลย
มาเรื่อยๆตามลายทาง <laughs>
ชอบรถ จำเลยนะ
ก็เลยไงพี่
ป้าออนก็ขอจบคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ช่องป้าออนพี่สาวลุงพลด้วยนะคะ
ธรรมดาเนี่ย แต่ก็หนักแน่น
ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะสวัสดีค่ะ
แม่ว่าจักสาก